ดีค่ะดิฉันกัญญาใต้ธงชัยนะคะดิฉันเป็นนักธุรกิจนะคะทุกวันนี้ดิฉันทำธุรกิจอยู่ 3 อย่าง จะมีสิ่งพิมพ์บรรจุภัณฑ์นะคะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องอีเวนต์กีฬา ส่วนใหญ่จะไปเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลนะคะ เพราะสามีเป็นคนชอบฟุตบอลนะคะนั้นได้จอย การ seminar กับ Focus นะเมื่อประมาณ2อาทิตย์ที่แล้วโดยบังเอิญนะคะต้องบอกโดยบังเอิญจริง ๆนะคะ แต่ว่าพอหลังจากได้เข้าแล้วเนี่ยจากการที่ตัวเองได้เคย seminar จากคลาสที่ระดับโลกมาเยอะนะคะ ก็เลยมีความรู้สึกว่า คอร์สนี้แตกต่างจากคอร์ส seminar อื่นๆมากๆนะคะ เพราะมันเป็นการลิงก์ระหว่างวิทยาศาสตร์วิชาการหลักการกับเรื่องของจิตนะคะ ซึ่งเดนต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่เป็นความลงตัวที่พอดีมากๆนะคะ หลังจากที่ได้จอยแล้วเนี่ยได้ทำ test ก็เลยมีความรู้สึกว่า เอ๊ะเราแต่ก่อนเราไม่เคยได้เคยคิดว่าเราเป็น type นี้นะคะ แต่พอเราได้ test แล้วเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเออเราก็รู้จักตัวเองมากขึ้น แล้วก็เลยทราบก็เลยเอามาคิดว่าอันนี้เราจะไปใช้กับตัวเราเองได้อย่างไรนะคะสามารถเปลี่ยนความคิดตัวเองได้ ก็เลยนึกถึงลูกชายนะคะเพราะลูกชายสองคนเนี่ยยังเรียนอยู่ มีความรู้สึกว่าตอนนี้ถ้าเราอายุเท่านี้แล้ว เราเพิ่งมาเจอคอร์สนี้ตอนอายุเท่านี้ ถ้าเกิดลูกชายเราเนี่ยได้รู้จักคอร์สนี้ตอนเขาอายุเพิ่งจะ 20 แล้วเขาได้ใช้ตรงนี้เนี่ยในการใช้ในชีวิตของเขา เขาจะมีโอกาสที่จะสำเร็จได้เร็วกว่าเรา จะมีชีวิตที่สบายเร็วกว่าเรา จะมีชีวิตที่แบ่งปันให้สังคมได้เร็วกว่าเรา แล้วก็ จะเป็นโอกาสที่ดีของเขานะก็เลยชวนลูกชายนะมาเข้าคอร์สนี้นะคะ เพื่อจะได้เรียนรู้ว่าตัวเองเป็นใคร แล้วสามารถนำความรู้นี้เนี่ยกลับไปใช้กับตัวเอง แล้วสามารถสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองเนี่ยได้ตั้งแต่เขายังอายุน้อยอยู่นะคะ แล้วก็สามารถช่วยเหลือสังคมได้เร็วขึ้นนะคะ ก็เลยอยากจะแนะนำนะว่าทุกๆคนเนี่ย ว่าคอร์สนี้เป็นคอร์สที่ดีมาก ถ้ามีโอกาสนะน่าจะลองเข้ามาศึกษาดูเผื่อบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าอะไรที่เราหลงทางมานาน เราจะมาเจออะไรที่สามารถเปลี่ยนวิธีคิดของเรานะซึ่งสามารถทำให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตได้เร็วขึ้นและได้ดีขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ
We are the Billionaire Family.
We are the Billionaire Family.
With Focus, we have the clarity to succeed.
Soar like a bird on the wind. Oh, I glide as I'm flying through heaven.